เรื่องนี้
สวัสดีค่ะ
เธอพึงประกอบโยคะกรรม
มาจากไหน
อันเป็นเครื่องประดับให้รู้ว่า
มาจากระยองค่ะ อ่าแล้วก็อันนี้ช่อปากกากรอง
ทุกข์เป็นอย่างนี้
เฮ้ย
ตั้งใจทำมาให้คุณตา
เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์
เรานึกถึงตาเหรอ
เป็นอย่างนี้
ใช่ดูดู
ถึงมาให้
ความดับไม่เหลือของทุกข์
ตลอดเลยอ่ะแล้วก็ พี่เนี่ยเขาบอกว่าเขา
เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์
ชื่นชมคุณตามาก แล้วก็เขาเป็นคนที่พูดไม่เก่งเออเขาก็เลยบอกอ่ะงั้นทำนี่มาให้แทนละกัน
เป็นอย่าง ดังนี้
ทำเองเหรอ
ทำเองค่ะชอบปากกากรองลองทานดูนะคะ
ทำไมสวยอย่างเงี้ย
อริยสัจสี่
มันคืออะไรอะ
เอก
เป็นขนมไทย
คะ
ทรงแสดงด้วยความยึด
ค่ะขนมไทยประยุกต์แล้วก็จะนิ่มๆหน่อยข้างในมีไส้ถั่ว
ในขันธ์ห้า
อ๋อ
เออ
ทั้งหลาย
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวพี่เขาไปเอาให้
ความจริงอันประเสริฐ มีสี่อย่างดังนี้
ได้มาเป็นสิบปีแล้ว
ตื่นเต้นเหรอ
สี่อย่าง
ตื่นเต้น
คะมือสั่น
เหล่าใดเล่า สี่อย่างเหตุให้เกิดทุกข์
ดีใจดีดูในดูในเพจนะรู้สึกดีมากแล้วก็
คุณมาก
ความจริงอันประเสริฐคือ
เราทำไม่ได้เราก็เออเราก็เลยอนุโมทนาบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ความดับไม่เหลือของทุกข์ และความ
มือ
นี่ไงสิ่งที่
จริงอันประเสริฐ
เยอะ
ทำได้คือให้กำลัง
อืม
ทางดำเนิน
ใจตาไงคะเพราะว่า
ใช่
ให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์
เรามีพ่อคนเดียวกัน
สาธุด้วยค่ะ
เนาะ
ภิกษุทั้งหลาย
แล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวพี่จะเอาให้
ความจริงอันประเสริฐ
พี่ก็มือสั่นนะ
ได้มาสิบปีแล้ว แล้วก็คิดว่าเราทำเนี่ยเอาขนมอ่ะมันคงไม่มีประโยชน์
เป็นอย่างไรเล่า คือ
แต่ว่า
ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่น
ถ้าทำอาหารน่าจะได้
คืออะไรอย่าง
มั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอันนี้น้ำลูกหม่อนจากสวนที่บ้าน
ห้าอย่าง ห้าอย่างนั้นอะไรเล่า
ให้ลองทานดู
อื
รูป
ม
เออ
ปลูกเอง
เวทนา
ปลูกเองปลูกเอง
ด้วย
สัญญา
อืมขอบคุณมาก
ปลูกเอง
สังขารภิกษุทั้งหลาย
กระทะทองเหลือง
ความจริงอันประเสริฐ
มันใหญ่มากทำขนมไม่ได
คือเหตุให้เกิดทุกข์
้แต่คิดว่าน่าจะทำอาหารได้
เป็นอย่างไรเล่า
นี่เคยออกรายการ
ได้ดีเลยแหละ
คือตัณหาอันใดนี้
ครัวคุณต๋อยนะคะเนี่ย
อันเนี้ยเนี่ยออกรายการครัวคุณต๋อย
เคยก่อรายการครัวคุณต๋อยครั้งหนึ่ง
ซึ่งเป็นเครื่องนำ
เหรอ
เมื่อ
เจ้า
คะ
ประมาณ
ผักกากอง
กรรมการกองเมื่อหลายเมื่อหลายปีแล้วเนาะ
อันประกอบด้วยความ
เป็นร้าน
ประมาณ
กำหนัด
ของเรา
เป็น
เพราะ
แต่
ร้านแต่
อำนาจแห่งความเพลิน
เลิกทำไปแล้วค่ะ
พอเจอโควิด
เลิกทำร้าน
มักทำให้
ตั้งแต่
แล้ว
พอเจอ
เกิดอย่าง
ช่วงโควิดแล้วก็เลย
โควิดก็เลย
ในอารมณ์
หยุดเลย
เป็นขนมโบราณเห
ใช่
นั้นๆ
รอคะเดี๋ยว
เป็น
ได้แก่
ไปจะไม่รู้จักเลยเห
ขนมไทยประยุกต์
ตัณหาใน
รอ
ใช่เขา
กาม
ใช่
เขาจะดัดแปลงมาจากอ่า
ตัณหาใน
ชื่อ
ข้าว
ความ
ร้านอะไรเหรอคะ
ม่วง
แต่มันไม่ได้ไม่ได้ขายแล้ว
ความเป็น
ไม่ได้ขายแล้วนะ
แล้วเนี่ย
อ่าขนมไทย
ชื่อร้าน
ตัณหาในความ
เมืองยอง
ขอบคุณมาก
อ่า
ๆ เลยอ่ะ
ของตัณหา
ได้ใช้แน่
เอากระทะมาให้
ได้ใช้แน่
ความสลัดหลุดเสียนี้
แล้วทองเหลืองแล้วนะ
ขอบคุณ
ไว้มาไว้
เรากล่าว
มาก
เรียกกวัดมาใหม่มาใหม่
ว่า
ค่ะ
ความจริงอันประเสริฐคือ
เดี๋ยวคราวหน้าทำอย่างอื่นมาให้
ความทั้งหลาย
เก่งด้านขนม
ใช่ใช่เดี๋ยวมาบวกด้วย
ความจริงอันประเสริฐคือ
เสียดายอ่ะ เสียดาย
ทาง
เดี๋ยวแม่
เนาะ
ดำเนิน
ทำไปแล้วสิบปี
เสียดาย
ให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์
แต่เราก็มาทำเป็นถวายพระทำเป็นบุญซะส่วนใหญ่
เป็นอย่างไรเล่า
ใช่แล้วก็มาทำ
อืม
คือหนทางอันประเสริฐ
สวน สวนหม่อนเอง มาอยู่บ้าน
ประกอบด้วยองค์แปด
อ๋อ
เอาเรียกว่า
นั่นเอง
พากันปฏิบัติธรรมดีกว่า
ได้แก่
โอ้
สิ่งเหล่า
ใช่
สาธุ
นี้คือ
อันนี้ว่างเลยเหรอ
ค่ะ ช่วงนี้ได้ว่างเลยอ่ะ
ความเห็นชอบ
ก็เลยเนี่ยเดี๋ยว
ความดำริ
ไม่ว่าง
พอพอ
ชอบ
เออ
ถ้าเราปฏิบัติธรรมเรา
การพูดจา
ใช่ใช่
ปฏิบัติทุก
ชอบ
เช้ากลางวันเย็นเลย
วันเราจะไม่ว่างเลย
การพูดชอบ
เช้ากลางวันเย็นเลย เช้ากลางวันเย็นแล้ว
การอยู่ที่
สาธุ
ก็
ชอบ
อนุโมทนา
ความ
ตั้งใจว่า
ด้วย
เพียรชอบ
เดือนหนึ่งจะมาครั้งหนึ่ง
ความระลึกชอบ
ค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวขอบคุณ
เรากล่าว
มากค่ะ
นะคะขอบคุณ
ว่า
อนุโมทนาที่
มากมากๆเลย
ความจริงอัน
นึกถึง
ขอบคุณ
ประเสริฐ
ขอบคุณ
นะคะ
คือ
มากที่นึกถึงนะคะ
เอาเอาไป
ทาง
นึกถึง
เอา
ดำเนิน
ตลอด
ทองม้วนมาฝากครั้งนึงแล้วแต่ไม่เจอตา
ให้ถึงความดับไม่เหลือ
เหรอ
ไง
ใช่ฝากไว้
มีไลน์เดี๋ยว add ไลน์ไปสิถ้าจะ
ภิกษุทั้งหลาย ครับที่ได ได้แล้ว
คอมเมนต์เข้ามาด้วยไหมคะเนี่ย
ให้ทวีมากขึ้น
ใช่ไหม
นี้อย่าง
ใช่ใช่
ที่คอมเมนต์เวลาโพสต์อะไร
ในในที่
และไม่มี
ใช่ไหมคะ
ใช่
ปลา
เนี่ยจำชื่อได้
ค่ะใช่ใช่ชอบมากเลยชอบมาก
นี่จำชื่อได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากเลย
ขอบคุณค่ะทีนี้จะได้ทราบแล้วว่าที่บริการคอมเมนต์
และอกุศล ทำมี
ใช่ถูก
ให้
โทษ
ต้องถูกต้อง
และไม่มีโทษ
ขอบคุณมากขอบคุณมากมากขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ
ทำเลว
บ๊ายบายค่ะมาใหม่เจอกันเดือนหน้า
และทำประณีต
โอเค
ชอบชอบขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทองไหม
ทำฝ่ายดำ และทำฝ่ายขาว
ชอบทุกอย่างที่จากมือพี่
นี้อีกอย่างหนึ่ง
อ่าโอเคเลย
ภิกษุทั้งหลาย
งั้นมาทุกเมนู อย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวขนมาหมด
นี้แล
โอเค
ไปแล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
ภิกษุทั้งหลาย